สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เกษตรพึ่งตนกับไม้แล้วครับผมมื้อนี้ก็เลาะขายของมื้อแรกครับพี่น้อง แต่ว่าก็มาเจองัวอีกคอกหนึงครับผมเพิ่นจะปล่อยในราคาเป็นกันเองนะพี่น้องเนาะ งัวตัวนี้จะเป็นงัวแม่สาวเนาะแม่เนาะพี่น้องเนาะจะเป็นแม่ลูกแม่สาวเนาะ พี่คนใดที่ว่าโทรมาหาผมอยากได้อ่างัวแม่สาวเด้ออยู่อันทั้งอันเขาพรมสุวรรณเนาะครับเนาะ อ่างัวงัวแม่ลูกหรือว่าทั้งอาลานเนาะครับเนาะก็อ่าผมลงคลิปนี่เราก็ลองโทรมาสอบถามผมได้ครับว่า เป็นยังไงเนาะครับเนาะเพราะว่างัวแม่สาวตัวนี้เพิ่นก็เลี้ยงมามาโดนแล้วครับผมแต่ว่ามันเป็นลูกอ่าอ่าลูกท้องแรกครับผมออกเป็นโชลเล่พี่น้องเพิ่นแต่ว่าแต่ว่าอ่าแม่ตัวแม่มันนั่นผสมได้แล้วครับผม ผสมประมาณสี่เดือนแล้วพี่น้องผสมของเดือสั้นไว้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งเลยครับผมว่า อ่างัวอีตัวนี้จะตัวงามขนาดไหนเนาะครับเนาะ นี่ครับก่อนอื่นพี่น้องเบิ่งอ่าเบิ่งใบผสมมันก่อนเนาะครับพี่เนาะอันนี้ใบผสมของอ่าเดอะซันเนาะพี่น้อง เดอะซันเป็นชาบาเล่เนาะครับเนาะนี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งโตเบิ่งโตมันนี่โตลูกมันพี่น้องนี่ฮะ อยู่ครับผมนี่ฮะ นี่ครับ ลูกมันนี่ประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วพี่น้องแต่ว่าเพิ่นโตแม่น่ะมันท้องได้แล้วสามสี่เดือนพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ผสมเดอะซันไว้ครับผมนี่ ผสมเดอะซันไว้ครับผมผสมมื้อที่วันที่เท่าไหร่เนาะพี่น้องใหญ่เบิ่งกันเด้อ ผสมวันที่ วันที่สิบสี่มกราหกสี่พี่น้อง สิบสี่มกราหกสี่เนาะครับเนาะ วันที่คลอดลูกสิบสี่ยี่สิบสี่หรือว่าวันที่ยี่สิบแปดตุลาหกสี่พี่น้องนี่ครับผมพี่น้องมึงครับผมนี่นี่ครับ นี่ครับผมนี่มือผสมนะครับเด้อนี่มือผสมครับผม นี่เชอรี่พี่น้องเชอรี่ครับผมนี่ครับผม นี่ครับ จะคลอดวันที่สิบสี่หรือว่าวันที่ยี่สิบแปดตุ ตุลาหกสี่เนาะครับเนาะ ผสมวันที่สิบสี่มกราหกสี่พี่น้อง นี่ครับผมเพิ่งผสมใหม่แต่เป็นพันธุ์ของเดอะซันพี่น้องนี่ครับ เดอะซันครับพี่น้อง นะพันธุ์พันธุ์เดอะซันเนาะนี่ผสมพอพันธุ์เดอะซันไว้ครับผมนี่ครับผม นี่ฮะผสมเดอะซันไว้ครับผม เอาพี่น้องไปเบิ้งลูกมันนี่ไปเบิ้งข้างในเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ้งข้างในว่าตัวมันสิงามขนาดไหนเนาะพี่เป็นเลี้ยงอ้วนอ้วนมากเลยพี่น้อง เอาพี่น้องนี่เบิ้งก่อนนี่พี่น้องเบิ้งข้างในก่อน นี่ครับผม นี่นี่ยบลูกมันเนาะใช่เลยครับผม
มันมาอยู่นี่ตัวมันบ่ตื่นตอนมันอยู่กับเขานั่นวิ่งโอ้ยไก่เลย
อืม นี่ครับ ลูกมันกับโบโดเพิ่นจับได้พี่น้องจับได้เนาะทีนี้เนาะครับผม นี่
ชอบคืออย่างนั้นชอบกล้องเลยนะ
ครับ เออตัวเล็กไอตัวเล็กตัวนี้ประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วพี่น้องลูกมันเนาะ ลูกมันเป็นตัวผู้ตัวแม่เนาะ
ตัวแม่
ตัวมันเป็นตัวแม่เนาะพี่น้องเนาะตัวแม่ครับผมตัวยี่แน่ซ้ำแม่เหรอพี่น้องเป็นไหนบ่ ตัวงามนี่ลูกมันยี่แน่ซ้ำแม่เหรอ
เลี้ยงสมบูรณ์เด้
เรียกสมบูรณ์ยาสิเบิ้งพ้นสิเบิ้งบัดไทยมันให้เบิ้ง พี่น้องผลตัวแม่มันครับผม ตัวแม่มันก็เป็นท้องกระทะพี่น้องท้องกระทะนี่เป็นท้องใหญ่ที่ว่าสามารถเลี้ยงลูกดีได้พี่น้องก็ให้น้ำนมดีครับผม นี่พี่น้องเขาเบิ่งนี่เด้อครับพุ่นนี่เห็นบ่นี่ครับผมนั่นนี่เห็นบ่ นี่ครับ นี่ฮะพี่น้องเบิ่งทางนี้เด้อครับผมนี่นี่ หน้าผากโหนกใหญ่ท้ายใหญ่พี่น้องครับผม นมนี่สีเต่าเลยพี่น้อง เลี้ยงลูกดีพี่น้องตัวนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งเลี้ยงลูกดีสมบูรณ์นี่เห็นบ่ นี่ครับ อืม เบิ่งนมพี่น้องเบิ่งนมเด้อ พี่น้องมองเห็นบ่ผมครับผมนมสีเต่าพี่น้องโอ้นมสีเต่าสมพอมันสมบูรณ์แล้วครับผมนะ นะนมสีเต่าเพิ่นนะ ตัวนี้งามพี่น้องตัวนี้งามผมขาใหญ่ท้ายใหญ่ อ่ามันผสมเดี๋ยวครับผมผสมสี่เดือนแล้วครับผมอ่าตัวตัวแม่มันเนาะครับเนาะ สมมติซื้อสองได้สามพี่น้องพี่น้องซื้อสองได้สามเลยเพราะว่าแม่มันผสมแล้วครับผมสี่เดือนแล้วครับผม คลอดประมาณตุลาพี่น้องตุลาวันที่สิบสี่หรือวันที่ยี่สิบแปดตุลาก็จะคลอดแล้วพี่น้องเขาผสมวันที่วันที่สิบสี่มกราพี่น้องนี่ครับผม ตัวแม่นะครับผม ถ้าตัวลูกมันก็ประมาณเกือบปีแล้วพี่น้องเกือบปีแล้วก็เพราะว่าลูกมันก็เป็นตัวแม่พี่น้อง นี่ครับ มันถ่ายใหญ่ครับผมเนื้อหนังหนาครับผม สมเป็นพ่อแม่พันธุ์พี่น้องสมเป็นพ่อพันธุ์เนาะตามคอกตามนั้นครับพี่น้องก็จะไปหางัวแม่พันธุ์ครับผม ตัวนี้โอเคเลยผมว่าใช้ได้ครับผม ตัวนี้ใช้ได้เลยครับผมตัวนี้งาม ตัวนี้งามทองใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเบิ่งทั้งไทยมันแต่ว่างัวนี่มันก็ตกใจมันมันว่าแต่หมอสิมาฉีดยามันครับผม เพราะว่าสมมาทำงัวมันตกใจแล้วก็นึกว่าแต่หมอสิมาฉีดยามันเนาะเพราะว่างัวบาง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  มันก็สิย้านพี่น้องมันก็สิย้านมันก็นึกว่าแต่คนมาฉีดยามันพี่น้องนี่ครับผม เดี๋ยวพี่น้องมึงเด้อว่าจะเข้าไปเข้าข้างในได้บ่ครับ อ้าวพี่น้องนี่เขาเข้ามาได้แล้วครับผมเบิ่งมือพี่น้อง นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับผมนี่ มันไทยใหญ่พี่น้องตัวนี้ง่วงงามมันไทยใหญ่ อืม อืม เดี๋ยวเขาไปเบิ่งลูกมันนี่ ลูกมันพี่น้องลูกมันเห็นบ่ครับผมอืม ครับ นี่ลูกมันกับแม่ครับผม ลูกกับแม่ นี่พี่น้อง เด้อพี่น้องเด้ออ่า เห็นบ่ลูกกับแม่ครับผม นี่ครับ ลูกนะเกือบปีแล้วพี่น้องเกือบปีนึงแล้วลูกมันครับผมนี่ เห็นบ่ งามพี่น้องงวดนี้เพิ่นเลี้ยงอย่างสมบูรณ์เลยครับอ้วนอ้วนแล้วสมบูรณ์แล้วก็ มันไทยก็ใหญ่หนาหน้าผกหน้าผากโหนกพี่น้อง หน้าผากโหนกใหญ่ครับผมนี่ ลูกมันก็งามลูกมันก็เป็นตัวแม่พี่น้อง ลูกมันสิเก็บเป็นเดือนกระทับไปแล้วพี่น้องเพราะว่างัวนี่ก็เกือบปีแล้วลูกมันนี่ครับผมใหญ่ซะแม่มันแล้วพี่น้องเห็นบ่ครับผม ลูกมันก็ใหญ่ซะแม่แล้วครับผมเดี๋ยวนี้เห็นบ่ครับผม แต่ว่าแม่มันก็ผสมอ่าเดอะซันไว้ครับผมเดอะซันไว้ก็ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วพี่น้องครับผม มันก็ ผ่านรอบแล้วพี่น้องก็สามารถก็ได้อีกซื้อซื้อสองได้สามพี่น้องเดี๋ยวเนาะถ้าพี่น้องสนใจครับผม แล้วว่าพี่อยู่ทางอ่านี่ก็สนใจก็โทรมาสอบถามผมก็ได้จะผมให้เบอร์โทรไว้เนาะนี่พี่เพิ่นให้กินยาแล้วครับผม นี่ครับ เพิ่นให้กินยา นี่เด้อนี่พี่น้อง โอ้ตัวนี้งามดีดีไหมตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้งามดีดีมั้งอืม พี่น้อง กินยาก็กินดีพี่น้องกินยากินดีมากเลยเห็นบ่นี่ครับผม กินยาบ่เลือกพี่น้องง้อตัวนี้กินยาดีครับผม นี่ลูกมัน เบิ่งหางมันพี่น้องคน หางบันท้ายมันเห็นบ่ หางยาวเกือบตกดินเลยพี่น้องคนบันท้ายใหญ่คน ลูกมันก็เป้าลูกมันคนบันท้ายก็ใหญ่พี่น้อง เบิ่ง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 มาถ่ายมัน น่ะโอ้พี่น้องเอ้ยอืม อืม ใหญ่บันท้ายใหญ่ มันก็อยากตื่นแน่เพราะว่ามันก็เห็นคนแปลกหน้ามันก็ดึงว่าได้พวกหมอมาฉีดยามันเนาะนี่พี่น้อง นี่ครับ แม่มันจะเป็นแม่สาวพี่น้องเป็นลูกหนึ่งครับผมถ้าลูกสองก็อยู่ในท้องครับผมลูกสองอยู่ในท้อง กาผสมไว้สี่เดือนแล้วครับลูกสองครับผม เนี่ย เบิ่งพี่น้องเป็นนะ เบิ่งเวลามันเหี่ยวเวลามันหยังบ่อ่าอ่า แผ่นหลังมันพี่น้องเต็มเปี้ยเลยพุ่น อ้วนหนาซ้ำแผ่นกระดานเลยพี่น้องแผ่นหลังมันเห็นบ่มีตัวผู้คือกับตัวตัวอันตัวคือกันตัวแม่ตัวลูกสาวมันน่ะ ตัวลูกสาวมันกับโอ้โหแผ่นหลังมันกับพี่น้องพุ่น นี่ครับ ผมว่าคอกนี่ก็งามพี่น้องเพราะว่าเป็นงัวคอกเป็นงัวธรรมดาเฮาครับผมเฮาบ่ได้เป็นเฮาบ่ได้งัวที่ว่าเฮาซื้อเรามาเอามาเอาไปขายเด้อพี่น้องเป็นงัวชาวบ้านธรรมดาครับผมงัวชาวบ้านธรรมดาคือเอาเพิ่นซื้อมาแล้วมันก็เลี้ยงเลี้ยงในใจรักพี่น้องพอมันเลี้ยงในใจรักแล้วเพิ่นก็อยากเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็อยากปล่อยเนาะครับเนาะก็อยากปล่อยก็อยากปล่อยให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ใดชอบงัวที่ว่าเอาไปเลี้ยงพี่น้อง เอาไปเลี้ยงหรือว่าเอาไปเลี้ยงตามคอกเป็นแม่ฟาร์มเนาะนี่ตัวนี้ก็สามารถได้ครับผม แม่มันก็เป็นเชฟเล่ครับผมลูกมันก็เป็นเชฟเล่แต่ว่าแม่มันผสมของตัวสั้นไว้แล้วครับ ผสมตัวสั้นไว้ประมาณ สามสี่เดือนพี่น้องครับผมแต่ว่าลูกมันเกือบปีแล้วพี่น้อง ยืนเห็นบ่พี่น้องยืนซ้ำแม่เล่นบ่หนักเดินยืนซ้ำแม่เล่นบ่ครับผมนี่ครับ ลูกมันก็ผสมเกือบปีแล้วครับผมเห็นบ่ยืนยืนกับซ้ำแม่บ่นี่ นี่ครับผมนี่แม่ก็งามนี่บ่ เขาก็งามมันถ่ายพี่น้องครับผม เบิ่งพี่น้องว่ามันกินหญ้าครับผม อืม กินหญ้ามันก็ให้กินหญ้าพวกนี้พี่น้องให้กินหญ้าในเปียเนาะในเปียแหน่เฟืองแหน่ครับผม ในเปียซับกับเฟืองแหน่มันก็ให้กินหญ้าในเปียแหน่เฟืองซับมันก็ให้ กินเฟืองกับหญ้าในเปียครับผม อืม นี่ครับผม นี่ครับผม เอาพี่น้องบางครั้งนี้จะบอกราคาให้พี่น้องเด้อครับเด้อว่าอีตัวนี้เพิ่นสิปล่อยเท่าใดเนาะ ก็แบ่งปันพี่น้องเนาะอีตัวนี้พี่เพิ่นจะขายเท่าใดเดี๋ยวผมจะบอกราคาให้พี่น้องเด้อเตรียมเอาปากกาจดเด้อครับเด้อ ราคาอีตัวนี้เพิ่นเปิดแสน แสนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งแสนบาทเนาะเพิ่นเปิดเปิดหนึ่งแสนบาท เปิดหนึ่งแสนบาทเด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องสอบก็โทรมาสอบถามได้มาต่อรองราคากันได้หรือว่าจังไดก็โทรมาสอบถามได้เนาะครับเนาะเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรผมอยู่ใต้คลิปได้เนาะ ตัวนี้ราคาหนึ่งแสนบาทเพิ่นเปิดไปเด้อครับเด้อซื้อหนึ่งซื้อสองในสามเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ซื้อสองในสามเนาะครับเนาะ นี่ครับซื้อสองในสามเด้อเพิ่นเปิดในราคาแสนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะครับผม มีหยังก็โทรมาสอบถามผมก็ได้ครับผมแต่พี่อยู่ที่อ่า เขาพุ่มสุวรรณเนาะครับเนาะที่อยากได้งัวแม่ลูกหรือว่าทั้งอันล้านเนาะครับเนาะจะได้งัวแม่ลูกก็โทรมาสอบถามกันได้ครับผมอีตัวนี้เพิ่นขายในราคาหนึ่งแสนบาทครับผมนี่ครับผม แต่ว่าแม่มันผสมได้สี่เดือนแล้วแม่มันสมผสมพ่อพันธุ์ของเดือสั้นไว้เนาะครับเนาะผสมเดือพันธุ์ไว้ประมาณสี่เดือนครับผมนี่ครับผมลูกมันก็เกือบปีแล้วพี่น้องนี่ครับผม นี่เห็นปะ ครับผม เอาอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องเพิ่นเปิดในราคาหนึ่งแสนบาทได้พี่น้องเด้อก็โทรมาสอบถามผมได้ครับผมเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรใต้คลิปไว้น้องพี่น้องเนาะ เบอร์โทรผมเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรของผมนะครับเด้อโทรมาสอบถามผมกับเบอร์ ศูนย์หกสามหนึ่งเจ็ดเก้าห้า สองหนึ่งสองเด้อพี่น้องเด้อจำได้บ่ล่ะจดไปอีกครั้งหนึ่งครับผมศูนย์หกสามหนึ่งเจ็ดเก้า ห้าสองหนึ่งสามพี่น้องเบอร์โทรผมเด้อครับเด้ออยู่ในช่องเกษตรพึ่งตนเนาะพี่น้องเด้อพี่น้องเข้าไปในช่อง YouTube เด้อครับเด้อเกษตรพึ่งตนนะครับเด้อที่ว่าไลฟ์สดของเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหรือว่าเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะพี่น้อง กาโทรมาสอบถามมาได้ครับผมอ่านี่ครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้พี่น้องเนาะคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ได้ครับเด้อจะหางามงามๆให้พี่น้องนะครับเนาะของใดที่เพิ่นจะขายเพิ่นจะเปิดราคาจะหางามๆให้พี่น้องนะครับเนาะสำหรับพี่น้องเบิ่งในช่อง YouTube ว่าจะเป็นปก เอฟ ซี เนาะครับเนาะจะเป็น เอฟ ซี หรือว่าฝากกดที่ไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะขอขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม